เพื่อนๆอยากไปท่องเที่ยวแล้วเหมือนมีคนถ่ายให้แบบนี้ไหมครับ footage แบบนี้ถ่ายยังไงถ่ายด้วยกล้องอะไรเดี๋ยวนี้ผมพาไปชมครับ สวัสดีครับคลิปในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาถ่ายวิดีโอนะครับให้ได้แบบนี้นะครับให้เหมือนมีคนตามถ่ายเรานั่นเองนะครับคลิปวิดีโอแบบนี้เลยอุปกรณ์ที่เราต้องมีนะครับหนึ่งเลยก็คือกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับซึ่งวันนี้ผมเลือกใช้เป็นแบรนด์ DJI Osmo สามหกศูนย์ นะครับเดี๋ยวเราจะไปเดินถ่าย footage วิดีโอนะครับให้เหมือนมีคนตามถ่ายให้แบบนี้เลยครับ
อันดับแรกเรามาตั้งค่าก่อนเลยนะครับหนึ่งเลยคือเลือกโหมดนะครับผมจะเลือกโหมดเป็นโหมดวิดีโอสามร้อยหกสิบองศานะครับก็เลือกเป็นโหมดนี้ได้เลยไปนะครับแล้วเราก็มาเลือกความละเอียดนะครับซึ่งผมจะเปิดไปที่ แปด เค เลยนะครับแล้วก็ frame rate เนี่ยจะเลือกเป็น ยี่สิบห้า ก็ได้สำหรับคนที่ไม่ได้ถ่ายแบบ slow motion นะครับแต่ถ้าเกิดใครเผื่อๆไว้สักหน่อยนะครับเผื่อไปดึง slow ได้สองเท่านะครับก็ถ่ายเป็น ห้าสิบ frame rate แบบนี้ได้เลยนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นมุมมองนะครับว่าเฮ้ยเราจะดูมุมมองไหนนะครับมาตรฐานกว้างหรือว่ากว้างพิเศษนะครับอันนี้เราก็สามารถเป็น preview ดูได้นะแต่ ในมุมมองเนี้ยที่เรากดมานะครับก็คือมันยังเป็นการถ่ายวิดีโอแบบสามร้อยหกสิบองศาเหมือนเดิมนะ ไม่ได้ถ่ายเป็นแบบกล้องธรรมดานะครับอ่ะเมื่อเราเลือกความละเอียดได้เสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับโหมดวิดีโอที่เราเลือกเนี่ยจะบันทึกเป็นวิดีโอหรือว่าเป็นวิดีโอล่วงหน้าหรือว่าบันทึกวิดีโอแบบเป็นรอบหรือว่าวนลูปนะครับอันนี้สามารถเลือกได้ผมจะใช้เป็นวิดีโอแบบธรรมดาแบบนี้เลย ติ๊กออกแค่นี้ครับคือการตั้งค่านะครับเราก็สามารถที่จะเลือกถ่ายได้แล้วต่อมานะครับตรงเนี้ย ถ้าใครนำไปทำสีต่อนะครับแนะนำให้เปิดเป็น D-Log M สิบ บิต ตรงนี้ได้เลยเพื่อ เก็บพวก Dynamic Range นะครับเก็บพวกสีอะไรต่างๆมาได้เลยนะครับอ่ะก็อันนี้ผมจะเปิดเป็น D-Log M นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปทำสีอีกนิดหนึ่งติ๊กถูกครับ อ่าแล้วก็พวกความสว่าง white balance อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดใครอยาก fix fix ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับพวก white balance manual หรือว่า auto นะครับอันนี้ผมเปิด auto เลย ง่ายๆปรับแค่ตัวสีอย่างเดียวนะเพื่อเอาไปทำสีต่อเรียบร้อยครับแค่นี้ เราก็จะได้การตั้งค่าวิดีโอเสร็จสับเรียบร้อยแล้วคราวนี้เรามาลองเดินถ่ายกันครับ
เวลาเราถ่ายเป็น สามร้อยหกสิบ องศานะครับให้เพื่อนๆเนี่ยตั้งเป็นแนวแบบนี้ขนานกับไม้อย่าหักขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดหักขึ้นมาแบบนี้แล้วถ่ายเป็น สามหกศูนย์ เนี่ยมันจะมองเห็นตัวไม้เพราะฉะนั้นให้เพื่อนๆตั้งเป็นแบบนี้แล้วก็จะยืดระยะขนาดไหนนะครับก็สามารถยืดออกได้เลยนะครับแค่นี้เมื่อเราถ่ายมาเสร็จสับเรียบร้อยนะครับเราก็ต้องนำ footage สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยมา reframe ก่อนนะครับเพื่อให้ได้วิดีโอแบบข้างต้นนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมจะใช้เป็นแอปพลิเคชันของ DJI นะครับเป็น DJI Mimo ซึ่งใช้กับตัวสมาร์ทโฟนนะครับซึ่งตัว DJI Mimo เนี่ยมีทั้งแบบมือถือนะครับแล้วก็แบบในคอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับก็จะเป็น DJI Mimo Studio นั่นเองนะครับ ใครสะดวกแบบไหนสามารถใช้ได้เลย แต่ว่าผมท่องเที่ยวนะครับ ผมก็สะดวกใช้กับมือถือนะครับ มาผมกดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน DJI Mimo ครับ มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้มานะครับปุ๊บ แล้วก็จะเด้งนะครับ เราเปิดตัวกล้องไว้ เข้าร่วมเลยครับ ไม่ยากครับ เมื่อเรากดแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันจะเด้งขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วมันก็จะ sync footage ทั้งหมดนะครับ เข้ามาอยู่ในตัวสมาร์ทโฟนของเราแบบนี้เลย มันจะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ซึ่งแอปพลิเคชัน Mimo เนี่ย เรายังสามารถดูเฟรมภาพต่างๆได้ด้วยเนี่ย ถ้าเกิดผมจะดูเฟรมภาพนะครับ เวลาผมถ่ายอะไรเงี้ย ก็ดูผ่านตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าเกิดต้องการที่จะ นำ footage นะครับมาทำปุ๊บผมก็กดไปที่อัลบั้มตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือ footage ทั้งหมดนะครับที่ผมไปเดินถ่ายมาแล้วนะ วิธีการง่ายๆนะครับก็คือเลือกมาหนึ่ง footage แล้วทำการ reframe ครับ กดเข้าไปเลยครับ อันนี้คือ footage วิดีโอที่เราได้มานะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดีๆนะ ตรงนี้สามารถที่จะหมุนได้รอบทิศแบบนี้เลย อันนี้คือเราถ่ายมาเป็นแบบ สามร้อยหกสิบ องศาแล้วนะครับ อันดับแรกนะครับ ด้านบนเราเลือกเฟรมก่อน เราจะเลือกเป็นเฟรมแนวนอนสี่เหลี่ยมหรือว่าแนวตั้งนะครับ ก็สามารถเลือกได้เลย ซึ่งตอนนี้ คลิปวิดีโอที่เป็นแบบแนวตั้งมันกำลังฮิต ผมจะเลือกเป็น เก้าต่อสิบหก ปุ๊บ มันจะได้แนวนะครับเฟรมที่เป็นแบบแนวตั้งนั่นเองนะครับอ่ะพอเราได้เลือกเฟรมได้แล้วปุ๊บ เราก็ทำการกดบวกด้านล่างเลย อันนี้คือในกรณีที่เรา reframe เองเนี่ยเราสามารถหมุนปรับได้ แบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้มือขยับแบบนี้เพื่อซูมเข้าซูมออกกับตัว footage อ่ะผมก็เลื่อนไปปุ๊บ ต้องการมุมแบบไหนนะครับ เราก็เลือกได้เลย แบบนี้อ่าต้องการแคบหน่อย เราก็เลือกแบบนี้ได้เลยนะครับ ปุ๊บ แล้ว footage ที่ได้ออกมาเมื่อเรา reframe แล้วจะเป็นแบบนี้ ถ่ายไปเรื่อยๆ เหมือนมีคนตามถ่ายให้เลยนะครับ เราจะไม่เห็นตัวไม้ แต่ว่าตัวที่เงาที่พื้นเนี่ยยังคงเห็นตัวไม้อยู่นะครับอ่ะอันนี้เราสามารถเลือกได้ว่าจะซูมเข้าซูมออกขนาดไหนนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นการ reframe แบบแรกก็คือเลือกเฟรมเองนะครับ กับแบบที่สองนะครับ ผมจะเลือก footage ที่มันยาวหน่อย แบบนี้ อันนี้ผมจะใช้เป็นแบบ track วัตถุนะครับ ก็คือตัวที่สองครับ เลือกไปแบบนี้นะครับ แล้วผมก็ลากคุมไปทั้งตัวแบบนี้เลย แล้วก็ทำการเริ่ม track วัตถุ เห็นไหมครับ ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่นี้นะครับ เราก็จะได้เฟรมที่ตามติดเราตลอดเวลาเลยนะครับ นี่เวลาเราเดินเที่ยวเดินอะไรอย่างเงี้ย เราได้ footage มาแล้ว เราก็ทำการ track เลย ซึ่งตัว DJI Mimo นะครับ เวลาเขา track track ได้ดีมากๆ track แบบแน่นมากๆเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีหลุดเลยนะ นี่ผม track ไว้เรียบร้อยแล้ว ผมก็ปล่อยให้เขาทำการ track แล้วก็เล่นต่อไปเรื่อยๆนะครับ เขาก็จะเล่นทีละเฟรมทีละเฟรมแล้วก็ track ของเราไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ หรือว่าใครจะหยุดกลางคันนี่ เราพอแล้วเราได้แค่นี้พอแล้วนะครับ เราก็จะได้ footage แบบนี้มาแล้ว
เนี่ยเธอดูต้นไม้
ปึ๊บพอเราได้มาแล้วข้างหลังนะครับ เราอยากจะเปลี่ยนแปลงมุมนิดหน่อยนะครับ เราก็มาเลือก track เองก็ได้นะครับ คือบวกนะครับ แล้วก็ซูมเข้าซูมออกแบบนี้ได้เลย แล้วก็เลื่อนไปปึ๊บ กดบวกอีกปั๊บแบบนี้อ่าถ้าเกิดเราต้องการแบบให้คนเห็นมุมข้างหน้าด้วยเราก็ลบอันเก่าออกแบบนี้ ปึ๊บแล้วเราก็มาเริ่มที่ตรงนี้เราผลักไปข้างหน้าก็ได้ครับเพื่อให้เห็นด้านหน้าที่เราถ่ายมากดบวกครับกดบวกครับกดบวกครับแค่นี้เราก็จะได้ footage แบบบรรยากาศด้านหน้าแล้วนะครับก็คือมันดีตรงเนี้ยดีตรงที่ว่าเราถ่ายมาทีเดียวไม่ต้องไปแพนกล้องซ้ายขวาเดินขึ้นลงคือถ่ายมาทีเดียวถือถ่ายแบบเนี้ยเราก็สามารถได้ footage แบบนี้มาเลยทั้งด้านหลังของเราแล้วก็ด้านหน้าของเรานั่นเองนะครับเมื่อเราได้แล้วเนี่ยถ้าเกิดเราอยากจะทำสีต่อนะครับตัวนี้สามารถปรับ แสงสีเองได้เลยเนี่ย สามารถปรับที่ตรงนี้ได้เลยนะครับปึ๊บเรียบร้อยแล้วก็สามารถใส่ฟิลเตอร์ได้ด้วยนะครับนี่ฟิลเตอร์แบบนี้เราก็ใส่ไปเลยถ้าเกิดเราไม่รู้จะแต่งภาพแต่งสียังไงแต่เราอยากได้โทนแสงโทนสีที่มันไม่เหมือนเดิมอยากได้ที่มันแตกต่างมากกว่าเดิมเราก็ปรับไปแบบนี้เลยเมื่อเราได้แล้วเรากดติ๊กถูก นะครับแล้วเราก็มาปรับความละเอียดก่อนนะครับว่าเราต้องการความละเอียดขนาดไหนถ้าเกิดอยากเร็วหน่อยนะครับก็ส่งออกเป็น หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี ได้เลยนะครับไปลง Facebook ลง YouTube อะไรเงี้ยสบายๆนะครับแล้วก็สามารถมาปรับเรื่องของ bitrate ได้ด้วยนะครับ นี่แบบนี้นะครับแล้วก็ด้านล่างมีการแบบความเลือกสีสิบบิตด้วยนะครับก็เลือกแบบนี้ได้เลยนะครับลดเสียงรบกวนไหมอ่ะกดได้เลยแล้วก็ทำการส่งออกครับ นี่มันจะขึ้นแบบนี้นะครับเมื่อมันครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็จะได้ footage แบบนี้มาแล้วครับแค่นี้เองง่ายๆครับ และนี่แหละครับก็คือ footage ที่ได้นะครับจากการถ่ายวิดีโอ สามร้อยหกสิบ องศาด้วยกล้อง DJI Osmo สามร้อยหกสิบ ตัวนี้ footage วิดีโอภาพวิดีโอคมมากๆสีสวยมากๆนะครับแล้วก็เก็บรายละเอียดมาได้ดีมากๆสำหรับ footage ที่ได้มาจากตัว DJI Osmo สามร้อยหกสิบ นะครับสำหรับคลิปหน้านะครับเรายังมีเทคนิคในการใช้งานตัวไหนมาให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกติดตามชมครับส่วนวันนี้หมดเวลาผมแล้วสวัสดีครับ